สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้ผมมองที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ มาดูทางด้านเจ้าบ้านแมนยูนะครับ อุ่นเครื่องไป 8 นัด ชนะ 4 แพ้ 3 เสมอ 1 ความพร้อมนักเตะวันนี้จะไม่มีอองโตนี่มาซิยาว ลาสมุส ฮอยลุน อามัด เดียโล คอปปี้ ไมนู ที่มีการบาดเจ็บ นอกนั้นพร้อมลงสนามนะครับ แมตช์นี้มาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าก็จะส่ง มาคัส แรดฟอร์ด เติมเกมรุกด้วยเมสันเมาท์ บรูโน่ เฟอร์นันเดส แอนโทนี กลางรับก็จะมีคาเซมิโร่คู่กับคริสเตียน เอริกเซน แนวรับก็จะมีลุคชอ ลิซันโด มาติเนส ราฟาเอล วาราน อารอน วานบิสซากา ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดร โอนาน่า มาดูทางด้านทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับ เจอปัญหาการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ยังไม่เริ่มฤดูกาล เมื่อคูเลน โลเปเตกี ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม เนื่องจากไม่พอใจที่ปล่อยนักเตะหลักออกไปหลายคน ส่วนผลงานการอุ่นเครื่องไป 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 ความพร้อมนักเตะวันนี้ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ แมตช์นี้มาในระบบ 4-3-3 สามประสานแนวรุกก็จะมี มาเทอุส กุนยา ปาโป ซาลาเบีย เปโดร เนโต แดนกลางก็จะมี มาเทอุส นูเนส โจฮอส มาริโอ เลมิน่า แนวรับก็จะมี อูโก บูเอโน แม็กคิวแมน เครก ดอสัน เนลสัน เซเมโด ผู้รักษาประตูก็จะเป็น โจเซซา คู่นี้ก่อนเกมเขาให้แมนยูเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน เป็นแมนยูชนะ 4 วูฟชนะ 1 ผมมองว่า ด้วยศักยภาพนักเตะแมนยูที่ดูจะเหนือกว่า บวกกับได้เล่นในบ้าน แล้วมาเจอกับวูฟที่ปล่อยนักเตะตัวหลักออกไปเยอะ เปลี่ยนโค้ช น่าจะใช้เวลาปรับทีม ผมคิดว่า แมนยู น่าจะเอาชนะได้ไม่ยาก คืนนี้ให้ตามเชียร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมเลยนะครับ ไว้มาพบกันใหม่ สวัสดีครับ